สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะสัปดาห์นี้รายการผู้คิดก็แนะนำอาชีพเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ต้นไม้ขายนะคะด้วยวิธีการง่ายๆ ในมือดิฉันนี่ก็คือต้นหัวใจสีม่วง ซึ่งการขยายพันธุ์ก็คือการวิธีการปักยอดนั่นนะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆ ต้นนี้ สามสิบ บาทค่ะ แต่จริงๆแล้วลงทุนเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นแหละนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าถ้าเผื่ออยากจะทำอาชีพนี้รายได้จะเป็นยังไง พอที่จะเลี้ยงตัวเองได้ไหมติดตามชมได้เลยค่ะ
ไม้ที่นิยมปลูกประดับไว้ตามบ้านมักจะเป็นพลูทอง ราชินีหินอ่อน คทาทอง ต้นหลิวเทียนหยด เฟิร์น เป็นต้น ซึ่งไม้เหล่านี้เราสามารถขยายพันธุ์ได้ง่าย และสะดวก สามารถทำได้ภายในบ้าน ถ้าเราไม่มีพันธุ์ไม้ในบ้านเอง อาจจะเริ่มจากซื้อมาก่อนในจำนวนที่เราสามารถทำได้ โดยหาซื้อได้จากแถวบางบัวทอง นนทบุรี หรือสวนจตุจักรในวันพุธ ซึ่งจะได้ไม้เล็กๆเหล่านี้ในราคาประมาณ หนึ่งถึงสอง บาท แล้วนำมาขายได้ในราคาประมาณ สามถึงห้า บาท ก็แล้วแต่ราคาตามท้องตลาดในเวลานั้น และในส่วนที่เราขยายพันธุ์ออกมา ก็จะเป็นกำไรที่ได้รับเต็มส่วน โดยเฉพาะถ้าขยายพันธุ์มาจากไม้ที่มีอยู่เดิมในบ้านก็จะได้กำไรมากเลยทีเดียวละค่ะ หรือถ้าเราลงทุนซื้อไม้ที่ปลูกไว้โตพอประมาณแล้ว ในราคาที่ค่อนข้างแพง อย่างเช่น ซื้อต้นกระทาทองในราคา ห้าร้อย บาท เรานำมาขายได้ในราคา ห้าร้อยหกสิบ บาท แต่เราควรเลือกซื้อกระถางที่มีหน่อขึ้นใหม่อีกด้วย เพื่อที่จะได้นำกลับมา แล้วก็มาแยกหน่อขายได้อีก ในราคาประมาณต้นหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้อีกหลายต้น แทนที่จะขายได้เพียงต้นเดียว หรือเราเก็บต้นที่ซื้อมาเป็นแม่พันธุ์ แล้วขยายพันธุ์นะคะ ขายได้ไปอีกเรื่อยๆค่ะ นอกจากที่เราขยายพันธุ์เองแล้ว บางครั้งพืชบางชนิดยังสามารถขยายพันธุ์ได้เองอีกด้วย อย่างเช่นต้นเฟิร์นที่สปอร์ของต้นตกลงสู่พื้นดิน แล้วทำให้เกิดต้นขึ้นมาใหม่ อย่างนี้เราก็สามารถเก็บขึ้นใส่ไว้ในกระถางแล้วขายได้อีกต่อไปแหละค่ะ
คุณผู้ชมคะอาชีพขยายพันธุ์ต้นไม้ขายด้วยวิธีการง่ายๆเนี่ยนะคะจัดว่าเป็นอาชีพที่ดีอย่างหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าคุณมีร้านขายต้นไม้อย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นการลดต้นทุนในการที่จะต้องไปซื้อต้นไม้มาเพิ่มนะคะแต่สำหรับคนที่มีใจรักต้นไม้และอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยนะคะเลี้ยงต้นไม้อยู่แล้วนี่ก็ย่อมต้องมีการเจริญเติบโตใช่ไหมคะคุณก็สามารถที่จะขยายพันธุ์แล้วก็นำออกมาขายหารายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะถ้าสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมขอมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้วันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ